หลับ
จะนอนน้องพอจะหลับ
เหนื่อยใช่ไหมลูกเหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยใช่ไหม เจ็บเหรอ
จะหลับเหรอลูกจะหลับเหรอ
หลับบนตักดี
ฉุดหน่อยบอกลุกไม่ขึ้น ลุกไม่ขึ้นฉุด พูดว่าลุกไม่ขึ้นด้วย
ๆ
ครับ
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ทำไมฉุดคิดเหรอฉุดน้องพอฉุดคิดเร็วฉุดคิด
เร็ว ครับ
ฉุดคิด เอ๊คิดลุกแล้ว
ครับเดี๋ยวนี้ ครับครับคิดไหวแล้วคิดไหวแล้วลูกไหวไหวไหวคิดไหวอยู่ลูก โอเคโอเคโอเค
มะพร้าวใช่ไหม ว้าย อะไรครับ มันร่วงลงมาใช่ไหมจากต้นไม้ใช่ไหม
ลูก เย็น
ไปไหนครับหล่นจากตรงไหนหล่นจากตรงไหน หล่นจากตรงไหน
ของเราลูกของเรา
กระเป๋าเราครับ
ไม่หล่นไม่หล่นหรอกไม่คิด หล่น
อ่ะให้พี่คิดถือไว้ให้พี่คิดถือไว้
ครับ
เขามีเสียงใช่ไหมล่ะถึงได้ชอบเขาอ่ะ เออ เขาวางถูกโอ้นั่งตักนั่งตัก ระวังระวัง ระวังค่อยๆครับ อุ้ยนอนตักอีกโอ้นอนตัก โอ้โหนอนแล้วก็ทำงานได้ยังไงอะครับ นอนตักแล้ว